ทางกองทัพภาคที่ 1 ค่ะ เผยเหตุปะทะชายแดนจังหวัดสระแก้ว ชี้ฝ่ายกัมพูชาเริ่มก่อน ยืนยันฝ่ายไทยตอบโต้เพื่อระงับเหตุเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ กองทัพภาคที่ 1 เผยเหตุยิงปะทะบริเวณบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว หลังได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เวลา 16:10 น.มีการใช้อาวุธปืน AK-47 จากฝั่งกัมพูชาประมาณ 30 นัด ยิงเข้ามาในพื้นที่ไทย กองกำลังบูรพาได้ยิงเตือนและโต้ตอบตามสถานการณ์ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ก่อนสถานการณ์คลี่คลายโดยฝ่ายไทยไม่ได้รับความสูญเสีย ทางกองทัพภาคที่ 1 ค่ะก็ยืนยันว่าการตอบโต้เป็นไปตามกฎการใช้กำลังอย่างเคร่งครัด ใช้อาวุธเฉพาะเท่าที่จำเป็น เพื่อระงับเหตุและปกป้องชีวิตกำลังพล รวมถึงอธิปไตยของประเทศ ทั้งนี้การยิงตอบโต้กระทำเฉพาะไปยังทิศทางที่ถูกยิงเข้ามา โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของพลเรือน และปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด และยุติการยิงทันทีเมื่อภัยคุกคามสิ้นสุดลง ขณะที่บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ที่บ้านหนองย่าแก้วหมู่ที่ 9 ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ลุงบุญสืบแล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงปืนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ รวมทั้งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ชาวบ้านหนองย่าแก้วนั้นหวั่นไหวแต่อย่างใดค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาในบ้านหนองย่าแก้วมีหลุมบังเกอร์และมีความพร้อมในการหลบเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งหน่วยงานราชการก็ให้ความร่วมมือและสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านอยู่แล้วส่วนป้านีและป้าลำไยจอมมหา แห่งบ้านหนองย่าแก้วค่ะ ก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวหรือว่าตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็มีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา หากมีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติตัวต่อสถานการณ์ ก็พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งนี้ชาวบ้านมีความมั่นใจในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ทหาร ว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทำให้ประชาชนในพื้นที่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ส่วนเด็กนักเรียนในบ้านหนองย่าแก้วค่ะ บอกว่าวันนี้ก็ขอหยุดพักการเรียนไว้ก่อน เนื่องจากต้องออกจากบ้านเข้ามาพักในหลุมบังเกอร์ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ จึงขอหยุดเรียนไว้ก่อน1วัน ส่วนโรงเรียนนั้นก็ยังเปิดเรียนตามปกติค่ะ
ที่เมื่อคืนก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยสนับสนุนทั้งเจ้าหน้าที่อำเภอทั้งทหารทั้งกู้ภัย มาช่วยเราให้เข้าบังเกอร์หลบภัยไว้ก่อนเมื่อคืนก็มีงานศพอยู่ที่นี่ ก็ลุล่วงไปด้วยดี แต่ไม่เหตุการณ์มันอยู่ข้างในแล้วล่ะยังไม่มีอาวุธหรืออะไรยิงมาตกฝั่งไทยยังไม่มี ก็มันยิงก็อยู่ข้างในเราล่ะ อันนี้ข้อมูลผมยังไม่แน่นอนคือความหวังของ ชาวบ้านชายแดนนะ อยากมีสันติภาพ สันติภาพให้รัฐบาล หรือกองทัพอะไรช่วยชาวบ้านเขาให้มี ชีวิตที่ดีว่าพูดถึงว่าถ้าไม่ได้ขัดกันกับฝ่ายตรงข้าม จะทำลวดหนามก็กำแพงก็ทำไป มันแล้วแต่ทางรัฐบาลแต่ว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยเรา ยังปกป้องอธิปไตยดูแลหมู่บ้านแถวชายแดน ดูแลอยู่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกๆหน่วย ที่ดูแลชาวบ้านแถวชายแดน ครับผม